Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you.
ชื่อว่านามเวียดซาปาโฮเทลนะครับ เป็นห้องใหญ่ครับ 2 เตียงใหญ่เลย นอนได้ 4 คน มีผ้าเช็ดตัวให้ แล้วก็มีผ้าห่มให้ด้วยครับ ทีวีพัดลมครับ น้ำดื่มให้ 2 ขวด มีรองเท้าแตะให้ใส่ครับ ก็ต้องใส่เลยล่ะครับ เพราะว่าพื้นมันเย็นมากๆ ห้องน้ำครับ เครื่องทำน้ำอุ่น คือเป็นห้อง 4 คนนะครับ แต่ว่าผมอยู่คนเดียว ก็ได้ห้องใหญ่แบบนี้เลย คือก็มีแอร์ แต่ว่ารู้สึกว่าเขาจะใช้เป็นฮีเตอร์ คือมันหนาวมากตอนนี้ 12 องศานะครับ ที่ผมอยู่ตอนนี้ นี่คือวิว เปิดกระจกจริงๆต้องปิดกระจกครับ แต่ว่าผมชอบแบบโอเพนมากกว่า ชอบอากาศภายนอก อยู่ใจกลางซาปาเลยครับ เดินไปหน่อยเดียวก็ถึงทะเลสาบซาปาแล้ว ที่เราเห็นลานโล่งอย่างนี้คือ Love Market นะครับ เป็นตลาดที่ชาวม้งนำของมาขายกันในช่วงกลางคืน อันนี้เป็นโบสถ์ครับ Stone Church
Set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day.
มื้อเช้าของผมเลือกทานเฝอร้อนๆครับ ยังคงพาเดินชมทั่วซาปาครับ ร้านค้าร้านอาหารส่วนใหญ่จะเป็นสุกี้แซลมอน
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up.
bun cha bun cha ก็คือขนมจีนเนื้อวัว จากเมืองเว้ครับ
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day.
อันนี้จะเป็นคาเฟ่ตุ๊กแกนะครับ ผมเคยมากินแล้ว เมนูเด็ดของเขาก็คือ coconut coffee แล้วก็ egg coffee ครับ มีโอกาสมาซาปาลองแวะมาดูนะครับ ร้านนี้เลย ที่เห็นเป็นสีสันมีไฟ กระพริบกระพริบวิบวับแบบนี้นะครับ ก็คือร้านอาหารทั้งหมดเลย ส่วนใหญ่อย่างที่บอกครับเป็นซุกี้แซลมอน เดี๋ยวเราจะเดินข้ามไปที่ ซาปาเลคครับ มาดูวัยรุ่นที่นี่เล่นสเก็ตบอร์ดกัน
Good day. So life ain't easy, yo. I think there's a reason, though. Ups and downs, just like every different season, yo. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing, though. I always gotta fight and hide from the demons, yo. Negative thoughts are poison, they rot. Head full of flies, so here come the clouds. They'll never stop unless I can swap all the bad for the good in my head.
อ๋อ ดูนั่นความอลังการของ Hot Pot Center 3 ชั้น 3 คูหา โอ้โห
I'ma fake it till I make it. Positive thoughts are overtaken, I got patience. One day at a time is how you operate a cadence. A flow, you grow, you show yourself a foundation. Stay away from all the shit that causes temptation. I know that I like to do it 'cause of sensation. I live my life in my head like a narration.
ครับตอนนี้ผมก็กำลังพาเดินรอบทะเลสาบซาปาอยู่ คือบรรยากาศคิดว่าอยู่ยุโรป ดูดิ วิวสวยมากแล้วก็หนาวมาก ตอนนี้น่าจะเหลือ 5 องศาละ เห็นบรรยากาศอย่างนี้ไม่ใช่ 6 โมงเย็นนะครับ เป็นช่วง บ่ายสามครึ่งนะครับ บ่ายสามครึ่งจริงๆครับ ไม่ใช่ 6 โมงเย็น หนาวมาก แล้วดูวิวครับ ยุโรปชัดๆ ไม่เคยไปหรอกเห็นแต่รูป แต่เนี่ยของจริงที่นี่ ซาปา
Don't expect greatness, do my best, man, I'll take it. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up, today's gonna be a good day.
ถึงตรงนี้ก็เดินวนรอบทะเลสาบซาปามา จะครบรอบแล้วครับ พอเรายืนฝั่งหนึ่งแล้วก็จะเห็นมุมมองของฝั่งตรงข้าม ก็มีความสวยงาม เช่นเดียวกัน ที่สำคัญคือมันเป็น เงาสะท้อนน้ำนี่แหละ ที่จัดได้ว่าสวยงามมากๆเลย ตอนนี้ผมก็เดินมาจนครบรอบทะเลสาบซาปาแล้วนะครับ ข้างหน้าคือโรงแรมที่ผมพักคืนนี้ครับ ทำเลดีมากๆ อยู่ใกล้ทะเลสาบเลย กำเอิญ อ๋อ ของโปรดเลย bun cha เนี่ย โอ้ย โอ้ยเยอะไปไหมเนี่ยข้าวปุ้น
Come on.
ครับเพื่อน นี่คือหนึ่งชุดของ bun cha นะครับ ประกอบไปด้วยผัก กระเทียมพริกมะนาวนะไฮไลท์อยู่อันนี้เลยนี่จะเป็นหมูนะครับ เป็นเนื้อหมู นี่บ้านเรารู้จักกันดีครับ ขนมจีน รวมกันก็เป็น bun cha ของโปรดผม วิธีกิน bun cha นะ เราก็จะเอา ขนมจีนเนี่ย ใส่เข้าไปใน น้ำซุปที่เขาให้มาโยนเข้าไปเลยอย่างนี้เลย แล้วก็ กิน เส้นเสร็จแล้วก็กินหมูต่อ เราก็หยิบขนมจีนใส่เข้าไปใหม่ เป็นอย่างนี้แหละวิธีกิน bun cha ป่า Your name?
My name Trung.
จุงโอเค
Số 1 Ngũ Chỉ Sơn.
นี่ร้าน bun cha ร้านนี้อร่อยมาก
Mời các bạn đến quán của tôi dùng món bún chả Hà Nội rất ngon.
bun cha อร่อยมาก เดี๋ยวไว้พามากินนะครับสำหรับใครที่จะมา นี่ โอเค xin cảm ơn
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up.
ผมพามาชมร้านขายอุปกรณ์เดินป่าที่ขายถูกมากๆ โดยเฉพาะลูกค้าชาวไทย
Today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be
สินค้าประกอบไปด้วยรองเท้าเดินป่า มีทั้งแบบผ้าใบหุ้มข้อและรองเท้าแบบลาส้น มีทั้งแบบผู้ชายและของผู้หญิง
Yo, set your affirmations.
มีเสื้อกันหนาว หลายขนาดหลากสีหลายยี่ห้อ โดยเฉพาะยี่ห้อชื่อดังอย่าง The North Face
One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and
มีหมวกไหมพรมกันหนาว
pick one thought.
มีกระเป๋าสะพายหลัง สะพายข้าง รวมถึงกระเป๋าคาดเอว
Do this every day, call it replication.
ร้านนี้มีชื่อไทยว่า ร้านภูผาครับ
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day.
มืดพอดีไปชมซาปาในยามค่ำคืนกันครับ
Wake up, today's gonna be a good day. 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 So life ain't easy, yo. I think there's a reason though. Ups and downs.
ร้านค้าร้านอาหารต่างเปิดไฟสร้างสีสันให้กับซาปาที่มืดมิด เนรมิตให้ซาปาเป็นเมืองที่สวยงามสว่างไสว ถือเป็นค่ำคืนที่ผมเดินเล่นจนเพลินไปเลยครับ
Fly, so here come the clouds. They'll never stop unless I can swap all the bad for the good in my head when I'm lost. Yeah, so I'ma fake it till I make it. Positive thoughts are over.
เดินจนหิวเลยครับ ดินเนอร์มื้อนี้ผมจัดเป็นชาบูเสียบไม้ เห็นขายกันเยอะเหลือเกิน ราคาก็ถือว่าไม่ถูกไม่แพง ไม่ได้กินได้บ่อยๆอยู่แล้วครับ
Set your affirmations, aspirations. I got shit to do. The
โดยเฉพาะการได้เตาร้อนมาเนี่ยถือว่าคุ้มมากๆ เพราะหนาวเหลือเกินครับ
One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control.
มาแล้ว แล้วนี่ก็คือน้ำจิ้ม โอ้น่ากินมากๆ